สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ ลูกสาวค่ะ <laughs> อันมื้อนี้ยายสิพามากินตำบักถั่วกับปิ้งไก่บ้านค่ะ ผักเขาก็มีผักกาดขาวอย่างเดียวค่ะ ข้าวฮ้อนๆค่ะ
ปานมีแต่แนวฮ้อนๆแท้
เอากินบัดนี้ จัดเลย
มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน
แซ่บคักพี่น้อง ไม่นั่งเอิกมัน
ซ้ำพอมันราคาแพงเนาะ มันแซ่บ
บ่เหนียวไก่อ่อน
เนื้อคนละเนื้อเลยกับอันไก่พันธุ์
เข้ากันคักกับตำบักถั่ว เข้ากันฮ้อน ค่ำวันนี้ยังวันนี้ว่านอนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ฝูงบินต่ำ
ผักก็หวานหวาน
เด้อพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อค่ะ ข้าวแลงค่ะ ไก่บ้านก็ย่างเองค่ะ
บ้านติดถนนค่ะพี่น้อง เสียงวุ่นวันวุ่นวันแน่เด้อ
คำใหญ่ คำเขาหัก
ลืมเอาช้อนมาซดเนาะ แซ่บคักพี่น้องค่ะ
ไก่บ้านก็มันดี ตำบักถั่วกับเผ็ดคัก วัยรุ่นซ้ำ <laughs> ก็บ้านของก็แซ่บ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
พี่น้องพากินข้าวแล้วบ่คะ
มันยังกินข้าวแลงเนาะเจ๊ มันยังกินข้าวแลง
มากินกัน
เนี่ยพ่อ
ใครกินข้าวบ่แซ่บ ยกมากินนำยายหวีเลยค่ะ
กินอยู่ข้างบ้าน ต้นตะไคร้ค่ะ ว่ามันหญ้าเด้อพี่น้อง สองข้างตะไคร้ ติดปากติดคอ <laughs> ไปนอนสิมายาม <laughs> พี่น้อง แม่กับตะล่นค่ะ <laughs> หัวก่อน หัวนำกันในพี่น้องต่ออายุ <laughs> ขลาดไปโลดเด้ พี่น้องสิมายามบ่อะ สีกให้ลูกก่อน เคยสีกให้ลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คนผู้เพิ่นมีมนต์มีกล คันดำมือกันเนี่ย เพิ่นลุกออกซะก่อนได้จะเข้าใหม่ <laughs> เขาบอกพะโล้กันว่า คันผู้ใดอยากกินผู้เดียวหันตำมือหมู่เลย ว่าซั่น หมู่สิลุกออก <laughs>
เก็บผักให้เรียบ แม่มื้อ 14 กุมภาเด้นี่
วันหยังหนอติ <laughs> ถ้าเฒ่าคือยายบ่เว้าดอก บอกให้ผู้เอาหนุ่มผู้น้อยเขาเว้าซะ
บอกฮักแม่โดยการป้อนค่ะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
คำยังไงค่ะ
เพราะว่าฮักตั้งแต่บ่าวแต่สาวติ พ่อแม่ก็บอกฮักกันได้
แม่น
เรื่องแห่งความรัก ลูกเต้าก็บอกพ่อบอกแม่เด้อว่าฮักแม่ฮักพ่อ ผู้เฒ่าก็สิมีหัวใจชุ่มชื่นขึ้นมาได้เนาะ ลูกเต้าฮักหอม
แม่นจ้ะ คำว่าฮัก
ดีเบิดเนาะ
เป็น
ใส่กับไผก็ได้เบิด
อันเนี้ย ให้คนที่อยู่ข้างๆ เฮา อย่างเช่นพ่อแม่ คนในครอบครัว ให้กันได้
ลืมสิอิ่มได้ คำเขาน้อยลงน้อยลงเลยเด้อ นี่ใหม่ๆ คำบักใหญ่
คำนี้ คำนี้
เหลือไว้ให้น้องอาย น้องยก ไว้ให้หลานกิน เป็นได
ค่ะ
เอาคำใหญ่ๆ สุดท้ายในที่ล่ะ สิไก่ให้เพิ่นกินเบิ่งดู ให้พ่อแม่เอื้อยน้องเฮากินเบิ่งดู กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ ค่ะ
เอาค่ะ ตามคำขอของแม่ เช็คมันก่อน มีกระดูกบ่
โอ้ย กินอิ่มแล้วก็สิเอื้อมแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังไง
เป็นธรรมชาติของคน ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีแหน่ค่ะ ผู้เพิ่นเบิ่งใหม่ก็ติดตามแหน่เด้อค่ะ บ่เป็นตาเบิ่งก็อดสาเบิ่งให้แหน่ผู้เฒ่า <laughs> ขอร้อง ขอร้องหลายๆ
ป๊าด ตำบักถั่วแซ่บคัก บ่ได้ย้องเจ้าของเลยนี่ เฮ็ดแซ่บอีหลี
แซ่บ อิ่มแล้วแม่นบ่
จ้ะ
ก่อนสิจากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆหมานๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ